มันมีเรื่องหมวดสามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยฮะอยู่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ แล้วลองดูฮะถ้าผมอ่านเนี่ยเราถูกละเมิดไปแล้วอย่างนะฮะมาตรา ยี่สิบห้า สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นอกจากที่บัญญัติคุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้วการใดที่ไม่ได้ห้ามหรือจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกฎหมายอื่นบุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพที่จะทำการนั้นได้และได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญตราบเท่าที่การใช้สิทธิและเสรีภาพเช่นว่านั้นไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นสิทธิและเสรีภาพใดที่รัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติหรือให้เป็นให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือวิธีการที่กฎหมายบัญญัติแม้ยังไม่มีการตรากฎหมายนั้นขึ้นไปบังคับบุคคลหรือชุมชนย่อมสามารถใช้สิทธิและเสรีภาพนั้นได้ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญบุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่ได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญสามารถยกบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเพื่อใช้สิทธิทางศาลหรือยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้คดีในศาลได้บุคคลซึ่งได้รับความเสียหายถูกละเมิดสิทธิและเสรีภาพหรือการกระทำความผิดอาญาของบุคคลอื่นย่อมมีสิทธิที่ได้รับการเยียวยา หรือช่วยเหลือจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ มาตรา ยี่สิบหก การตรากฎหมายที่มีผลเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพคนย่อมเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในกรณีที่รัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติเงื่อนไขไว้กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรมไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ และจะกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลมิได้ รวมทั้ง ต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพไว้ด้วย กฎหมายตามวรรคหนึ่งต้องมีผลใช้บังคับเป็นการ ทั่วไปไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดกรณีหนึ่งหรือแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเจาะจง มาตรา ยี่สิบหก บุคคลย่อมเสมอภาคกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษาเพศอายุความพิการสภาพทางกายหรือสุขภาพสถานะของบุคคลฐานะ ทางเศรษฐกิจหรือสังคมความเชื่อทางศาสนาความเชื่อทางศาสนา การศึกษาอบรมหรือความคิดเห็นทางการเมืองอันไม่ขัดต่อบทบัญญัติแก่รัฐธรรมนูญหรือเหตุอื่นใดจะกระทำมิได้ คำถามนะครับพี่ทิวกรครับ และการที่อวสนำข้อมูลต่างๆมาเนี่ยให้เห็นชัดเจน ว่ามี กลุ่มคณะบุคคลหรือลัทธิบางลัทธิ ที่เข้ามา ใช้กฎหมายเหนือกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศถูกเอาเปรียบ ในความเห็นของพี่ทิวกรตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะพี่ทิวกรคิดว่าอย่างไรครับ